สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ ตื่นขึ้นมาวันนี้นะครับ พร้อมกับเสียงหายนะครับ วิธีแก้ง่าย ๆ ก็ผมจะกินมะนาวนี่ครับมะนาว ใครสนใจมะนาวนะครับผม ไม่มีขายในตะกร้านะครับตัวนี้ มาเอาที่บ้านผมได้เลยครับ <laughs> ขำๆกันไปนะครับ กินน้ำมะนาวใส่น้ำผึ้งครับ เสียงหายตื่นขึ้นมา เนื่องจากเป็นไข้เป็นหวัดครับ เป็นการแก้อาการ เสียงหายเจ็บคอนะครับ มีประโยชน์มากมายนะครับตัวนี้ พร้อมทั้งช่วยในระบบขับถ่ายนะครับ เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผม นำมาฝากทุกท่านกันในตอนเช้าๆวันนี้ครับ หน้าฝนช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยกันนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับยินดีที่ได้รู้จักกันทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดเพิ่มเพื่อนกันเข้ามานะครับยินดีที่ได้รู้จักกันทุกท่านนะครับ ผมชื่อวุฒินะครับ ผม เป็นคนอุบลราชธานีครับ ยินดีที่ได้รู้จักกันทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ก็จะมาทักทายสวัสดี กันประมาณนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ